ภาษายันเอ๋ย เซ็งเกลมาก เซ็งเกลที่สุด
และช่วงนี้นะครับพบกับพระเอกเทพบุตรเสียงเด็ดเสียงเพชรสีทองครับสับเปลี่ยนกับพระเอกดวงจันทร์ลูก
จำไว้เลยนะ
พระนาง
ฮะ
ราชบุตรสนธยา
โอ้โหพูดอย่างนี้แพ้
มิใช่เพื่อนแท้ มิใช่มิตรแท้ของเรา
เพื่อนคงจะไม่ไปไหนไกล ก็ต้องกลับมาที่สำนักดาบไม่รู้ว่าเสด็จแม่ทำเช่นนี้
พาเราไปให้แม่ด่าซะแล้ว
จะออกกองทัพทั้งทีต้องมีสายันไปด้วยถ้าไม่อย่างนั้นนะไม่อุ่นใจแน่เลย
มีสุขร่วมสุข มีทุกข์ไม่ร่วมต้าน
ใช่นั่น
ใครคุยกับราชรถก่อนคนนั้นเป็นลูกหมา
โอ้ยกูไม่คุยอยู่แล้ว
ห้าร้อยชาติ
กูรู้มันมาทางนี้กูมานั่งตรงนี้
โอ้โห
ไอ้นี่รู้มากไม่ง้อมันหรอกเดี๋ยวไปง้อคนคนคนข้างบนดีกว่า
ไปรับรางวัลก่อน
ไหน
โน่นรับรางวัลอยู่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ดีนะมึงออกดึกยังมีเหลือนะ
เจ้าภาพนั้นน่ะ
ถ้าเป็นที่อื่นนะหมด
เจ้าภาพ
เจ้าภาพเหรอ
เจ้าภาพ
อ่า
มาดึกมาดึก
ดีนะที่เป็นงานนี้จะเป็นงานอื่นนะดึกๆเดี๋ยวกดจะหาแล้วมึงเนี่ย
เออออกดึก อย่าไปคุยกับมันเดี๋ยวเป็นหมาห้าร้อยชาติมึงครับ
เรื่องมากจริง ได้น้อยเรื่องมากอีก
เดี๋ยวไปข้างหน้าก็ได้เยอะ
ไม่มียาวๆคนอื่นไงนะฮะ
นี่ไง ริบบิ้น
พูดถึงแบงค์เฮ้ยลืมตัวไม่รู้ไม่ชี้ไม่คุยลืมตัวเผลอคุยไป
อ่าอ่ากูคล้องให้มึงก็ได้
จะบ้าไง
ไอ้นู่นก็ไม่คุยไอ้นี่ก็ไม่คุย เหลือคนสุดท้ายแล้วเป็นไงเป็นกัน
มันสวยดีเก็บไว้
สายัน
เราไม่คุยหรอกโมโห
ราชโอรส
อย่าโกรธข้าเลยนะข้ารู้ที่เจ้ามาที่เนี่ยเพราะเจ้าโกรธข้า
ครับ
เป็นใครใครก็ต้องโกรธ เป็นราชโอรสจะโกรธหรือเปล่า
บอกเลย
เสด็จแม่พระองค์นั้น ไม่เห็นว่าหม่อมฉัน เป็นเพื่อน
เอานะเอานะ ที่เข้ามาวันนี้ ใจข้าคุกเข่าขอโทษแทนเสด็จแม่ข้าก็ได้
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกพะยะค่ะพงมีเรื่องอะไรก็ว่ามาเถิดพะยะค่ะ
ข้ารู้ว่าเสด็จแม่ข้าทำไม่ถูกเสด็จแม่ข้าน่ะบางครั้งก็ดีบางทีก็ร้าย แต่ตอนเนี้ย บ้านเมืองของเรากำลังเดือดร้อน ด้วยพวกชาวแสนหวี นายกกองทัพมา ตัวข้าก็รับอาสาจากเสด็จพ่อและเสด็จแม่
แสนหวี
จะไปต้านทัพแสนหวี ก็เลยมาชวนเจ้า ถ้าเจ้าทำการครั้งนี้สำเร็จวันข้างหน้าเจ้าจะได้เป็นแม่ทัพเคียงคู่กับข้า
เฮ้ย
ข้ามาชวนเจ้า
น่าสนใจ
และอีกประการที่สำคัญนะเพื่อน เรื่องอื่นน่ะที่โกรธเคืองกันน่ะเราลืมไปเถอะ เรื่องดีกำลังมาถึง ข้าราชบุตรสนธยา มีพระคู่มั่นแล้ว
พระกุมัน
พระองค์มีพระคู่มั่น
มีแล้ว
มีแฟนใช่ไหมเนี่ยพระกุมันเนี่ย
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าเสลอมาก พระองค์เนี่ยแค่มีคู่มั่น
เออมึงคุยไปเลย
บอกเข้าไปซิว่ากูนี่ยังไงกูเนี่ยกูเนี่ย
มันนี่ยังไง
ฮะ
มันเป็นยังไง
ไม่มีอะไรเลย
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย เตือนใจเตือนใจ
อันน่ะ มีแฟนเหมือนกัน
เฮ้ย
มีแฟน
เกทับไปเลยบอกว่ามีเมียเลย
ไม่เมียไม่เมีย
เฮ้ย
แต่ยังไม่เคยทำอะไรกันเลย
จะถามอยู่มันไหวเหรอ
ทำ ทำอะไรไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็โอ้โหสามชั่วโมงมันเคยรู้ไหมสามชั่วโมงอะ
สามชั่วโมงนี้ไม่หยุดพักเรื่องความรักเลย
เดินขึ้นเตียงไม่ไหว
ไอ้บ้า
วนอยู่เนี่ย
อย่างนั้นต้องนั่งตะบันหมากอยู่บ้านแล้วล่ะ
มีแฟนมีแฟนเหมือนกันคุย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 สวยสวย
คุยคุยเลย
อ๋อมีเหมือนกัน
มีมี
มีพี่ค่ะ
นี่ถ้าจะมีเหมือนกันเนี่ยฉันไม่ว่า
ฉันก็มีเหมือนกัน
แต่เพื่อนกันภาษาเพื่อน
เฮ้ย
ผู้ชายคุยเขาหน่อย
แหม
ขอคุยหน่อยได้ไหม
พูดแล้วจะหาว่าคุยเหมือนฉันคุยก่อนดีกว่ามั้ง
คุยมาเลย
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
เออ
พูดถึงความสวยของแฟนของฉันเนี่ย ตั้งแต่ท่าเรือท่าลานไปอยุธยาไปสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทไปทะลุนู่นเลย
ไหนอะ
ที่ไหนอะ
สะพานหินพิจิตรยังลือไม่จบ
นี่ไปลือกันตะแหวงเลยเนี่ย
พูดถึงความสวย
จริงเหรอ
ใครมันพา
จริงๆ
ของฉันนี่นะ
ไปวะ
เป็นไง
ลืมมาตั้งแต่เพชรบูรณ์
เออ
เพียงค่ะ
วนตะพานหิน
โอ้
แวะไปหาที่เกตะแหวงหน่อยนึง
เออ
ลือกันยันกรุงเทพนู่นออกไปยังจังหวัดตราดยังลือก็ไม่หมดเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเน่ๆเพื่อนนะเอาแค่ชื่อไปฟังรับรองทั้งสามคนฟังชื่อปุ๊บต้องถึงกับเคลิ้มอยากเห็นหน้าแน่นอน
ยังไงก็เพราะสู้ของฉันไม่ได้เพราะของฉัน
ใช่ใช่
เอ้าถ้าอย่างนั้นทั้งสามคนฟังให้ดี
เพราะมาก
เอาฟัง
ชื่อกินไข่
พระคู่มั่นของฉันเธอชื่อว่าเตือนใจ
เตือนใจ
เอ้า
เฮ้ย
เป็นไง
เตือนใจ เตือนใจ
มึงไม่ต้อง
คนเราเนี่ยมันมีหลายเตือน
ไหลเตือน
เตือนท่าเรือเตือนท่าลานเตือนนู่นเตือนนี่
คนละ เออเตือนร้อยไร่นี่
ไม่ไม่ใช่เตือนเราเออ
เนี่ยร้อยไร่
เตือนแถวนู่นพาชีมีทั้งนั้น
เออไม่ใช่เตือนเราแน่นอน่
ใช
เออ
เออคนละชื่อเหมือนกันเนี่ย
ถ้าจะให้ชัวร์นะมึงมึงช่วยไปถามดิว่ามีพ่อหรือเปล่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดชะทรงได้โปรด
ว่า
เตือนใจเนี่ยมีพ่อมีแม่ไหม
เธอเป็นคนน่าสงสารไม่มีแม่มีแต่พ่อ
เฮ้ย
มีแต่พ่อ
เออ
มีแต่พ่อเลย
ถามที่ว่าพ่อน่ะเป็นทหารหรือเปล่าถ้าพ่อเป็นทหารเนี่ย
ใกล้เคียง
มันก็ใกล้เคียงบ้านกูมากเลย
แต่ทหารมันก็หลายกรมนะเว้ย
เออถามถาม
เออ
แล้วพ่อทำงานอะไร
รับราชการอยู่ในเมืองฉันเอง
เป็นทหาร เป็นทหารบกหรือทหารอากาศ
เอาอย่างนี้นะไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยเป็นผู้สำเร็จราชการชื่อว่าท่านลุงเฮียมหันศึก
ใคร เออเธอ
ใช่แล้ว
ใจ
เตือนเดียวกันไอ้สาย
เตือนเดียวแหละ
โอ้เตือนใจ
ไป
ไม่มีที่ไหนหรอกพ่อชื่อ
เตรียมอาวุธ
ไอ้เฮียตอนดึกอะ
เดี๋ยวเราไปออกกองทัพด้วยกัน
เฮียผานศึก ใช่แน่เลยพงเฮียผานศึกอะ
เฮียมหันศึกไง
เฮ้ย
ไปเตรียมอาวุธมา
ไอ้สายัน เรื่องส่วนตัวที่หลังบ้านเมืองมาก่อนเดี๋ยวไปเอารถมาก่อน
น้ำตาไหล ใจ สลด มันถูกน้ำกรด มาลาด มันถูกมีด กรีดปาด ข้า ไม่อาจ ร้องขอ นี่เพื่อนจะรู้ หรือไม่ ว่าจุดใต้ ตำตอง เตือนใจ
เออ ใจเย็นเถอะ